สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงโดยสาเหตุมาจากที่ประยุทธ์นั้นหลังจากที่ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ top form ตั้งแต่วันแรกเลยถาม top form ยังไงจ๊ะเนื่องจากว่าฝนตกน้ำท่วมและยังไงแล้วก็ได้บอกให้ประชาชนทั้งหลายนี่หันไปใช้ทรานซิสเตอร์ถ้าเกิดเป็นเด็กรุ่นใหม่นั้นก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทรานซิสเตอร์คืออะไรก็คือวิทยุนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหลุดมาจากสงครามเย็นหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีโดยวิทยุทรานซิสเตอร์นี้ก็อาจจะเหมือนกับว่าแบบวิทยุธานินอะไรประมาณนี้แล้วใช้ทำไมใช้ในการสู้น้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเอาวิทยุแล้วพอน้ำมาจะเอาไปสู้น้ำท่วมแบบนั้นหรือเปล่านั้นไม่น่าจะใช่แต่ว่าบอกว่าให้ใช้วิทยุนี้ในการเตือนภัยนะครับท่านผู้ชมด้านสลิ่มลอดช่องก็ปลื้มปิ่มไม่หยุดยั้งถามปมไหนจ้าปมที่ว่าเนี่ยจะได้ใช้วิทยุอีกแล้วโดยตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าไปต่อคิวแห่ซื้อวิทยุกันอย่างไม่หยุดยั้งแล้วหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะเฮ้ยเราหมดคำจะพูดเลยโดยเมื่อวานนี้ผมได้เห็นข่าวนี้มาแล้วแต่ไม่กล้านำเสนอถามเพราะอะไรจ้านึกว่าเป็น fake news ครับท่านนึกว่าอะไรมาปั่นนะครับท่านผู้ชมสั่งให้ใช้ทรานซิสเตอร์นี้ให้เราก็นั่งนึกเอ๊ะมันสมองระดับนี้ระดับนายกอะไรนี้ที่ขึ้นมาเป็นได้นี้ไม่น่าจะมีเรื่องจริงสุดท้ายเป็นอย่างไรเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีหรือจะไม่ดีนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้มากันเริ่มที่ข่าวนี้กันก่อนแนะช่องทางการแจ้งเตือนครับท่านโดยประยุทธ์ครับท่านหลังจากเสนอเสนอหน้าออกมาเป็นนายกต่อนั้นแนะให้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ในการเตือนประชาชนหากการสื่อสารล่มชี้เคยใช้ได้ผลเมื่อปีห้าสี่โดยเมื่อปีห้าสี่นั้นยังเดินตามยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีตาหลายอย่างนะเนี่ยโดยมองยิ่งลักษณ์อย่างงู้นที่นักข่าวจับภาพได้มีการเหลมองแบบนี้แบบนู้นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอยากจะให้ภาพตัวเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแบบที่ไปบนเวทีโลกและไม่อายชาวบ้านชาวช่องหรือไม่นั้นไม่แน่ใจไม่ที่น่าติดตามหรือไม่น่าติดตามนั้นไม่แน่ใจแต่ตอนนี้สลิ่มทั้งหลายแหล่นั้นเฮกันได้เลยครับท่านโดยสลิ่มแห่ดีใจไม่หยุดยั้งพากันใช้วิทยุทรานซิสเตอร์แล้วหรือยังไม่แน่ใจหลังจากประยุทธ์แนะนำส่วนโซเชียลลั่นหมดคำจะพูดตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเอ่อถ้าเกิดพูดแล้วดูฉลาดมากกว่านี้ไม่ได้นั้นก็ควรจะหุบปากเงียบไปจะดีกว่าผมก็อยากจะเดินไปบอกให้เขาว่าปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้นะใจเย็นๆกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันชักจะไม่ใช่ช่องข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเริ่มจะเป็นการร้องเพลงแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้โดยวันนี้ประยุทธ์ครับท่านรู้สึกว่าสร้างความกากระอ่วมให้กับชาวบ้านอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยโดนเข้าแล้วเว้ยเฮ้ยนายกทรานซิสเตอร์หลังตู่แนะชาวบ้านใช้วิทยุรับมือน้ำท่วมชาวบ้านแห่ซัดคิดได้แค่นี้แล้วก็พร้อมเจอคนโห่ไล่ที่อุบลเจอชาวบ้านชูสามนิ้วเฮ้ยดีนะเนี่ยที่ชูสามนิ้วไม่เหมือนเวลาผมขับรถเลยทำไมพอเวลาขับรถนั้นเขาก็จะหดนิ้วข้างๆเหลือแค่นิ้วกลางที่เขายกให้ก็ไม่รู้ว่ากลางไหนนะครับท่านผู้ชมจะเป็นกลางแดดหรือกลางฝนนั้นก็ต้องติดตามอีกที โดยเจอชาวบ้านชูชาสามนิ้วฉาลั่นมาทำไมให้คนอื่นลำบากถามลำบากอย่างไรลำบากก็เพราะว่าตอนนี้คาเฟ่ขอนแก่นหรือว่าร้านอาหารไม่ใช่ร้านกาแฟอะไรประมาณนี้โพสต์ขอโทษลูกค้าแล้วก็ไรเดอร์ครับท่านต้องยกเลิกออเดอร์หลังตำรวจตั้งแนวรับประยุทธ์เนี่ยหน้าร้านนะครับท่านผู้ชมนอกจากเป็นภาระแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านส่งผลให้ตอนนี้ทั้งไรเดอร์ทั้งลูกค้าที่จะสั่งกาแฟกาแฟกินนั้นเอ่อกากกระอ่วมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยคาเฟ่ขอนแก่นขอโทษลูกค้าแล้วก็ไรเดอร์เหตุต้องยกเลิกออเดอร์หลังตำรวจตั้งแถวรับไอ้ประยุทธ์นี้นะครับท่านผู้ชมหน้าร้านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยส่วนข่าวอันนี้เว้ยเฮ้ยออกมาสร้างภาพหรือเปล่าไม่แน่ใจมีการไปลงพื้นที่อุบลที่ขอนแก่นอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรเทียบประวิตรไม่ติดฝุ่นนะครับท่านผู้ชมแม้แต่เสี้ยวเล็บนั้นก็อาจจะเทียบกันไม่ได้เลยหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันใช่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่หลังจากประยุทธ์ได้ทำการทุบหน้าอกนั้นเนี่ยเออบ้านเมืองต้องช่วยกันนะอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดต้องช่วยกันแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีนายกไปทำอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยตู่ลั่นถ้าเป็นนายกแล้วไม่รู้ว่าประชาชนลำบากอย่างไรอย่าเป็นเสียดีกว่าอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมถามเห็นด้วยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องนี้เลยครับท่านก็ไม่รู้ว่ามัน ใครสรรหาให้มาพูดนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าอะไรเจาะปากมาพูดหรือเปล่าผมก็บอกว่าให้ใจเย็นกันไว้ก่อนก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปตกยุคอย่างไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยตู่สั่งใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ไม่รู้ว่าจะเป็นยี่ห้อธานินหรือว่ายี่ห้อต่างๆนานาแล้วก็ถ้าเกิดเป็นให้ดีนะท่านผู้ชมต้องใช้คู่กับถ่านไฟฉายตากบครับท่านยุคสี่แผ่นดินกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดสมมติโอ้โห มีการตัดไฟหลังจากฝนตกนี้วิทยุนี้แหละจะเป็นตัวแจ้งที่ดีนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ผมนั้นนึกไปถึงสมัยก่อนเลยอะไรว่าเพลงผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ข้ามผ่านมันไปดีกว่าครับท่านส่วนสลิ่มนั้นก็กระโดดโลดเต้นไม่หยุดยั้งก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านว่าเทียบประยุทธ์ไม่ไอ้เทียบประวิตรไม่ติดเลยส่วนอันนี้ตู่ทำงานวันแรกก็ถูกตะเพิดแล้วนะครับท่านผู้ชมเจอต้องเจอมือเจออะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยที่เราไว้ใช้เดินนะแต่ผมไม่อยากจะพูดว่าคืออะไร ถึงจะเคลียร์ประชาชนจบครับท่านม็อบนัดไล่ชุมนุมไล่อีกไม่ใช่ว่าม็อบของนัดนะผมไม่เกี่ยวแต่ว่าม็อบนัดไล่อีกสิบหกตุลาคมนี้ดิ้นรักษาอำนาจต่ออายุหลังปีหกแปดแล้วก็ปลูกปูดแผนตั้งอภิรัชต์คมสงพงษ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าแดงอะไรประมาณนี้บิ๊กแดงแล้วก็นายจักรทิพย์ชัยจินดาพลตำรวจเอกลืมไปเติมข้างหน้าเป็นทายาทสกัดประวิตรและอนุทินก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้เป็นวันเกิดคุณเนวินถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นอายุเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ก่อนก็เดินตามทักษิณอย่างงู้นแต่ก่อนก็เดินตามทักษิณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายวลีเด็ดนั่นก็คือจบแล้วครับนายและมันเป็นอย่างไรก็ได้จัดงานวันเกิดยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมน่าจะมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีผลิตภัณฑ์นำมาเสนอขอไทยอินโชคุยามอันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ หลั่งไหลเข้ามาสั่งเมื่อเช้านี้แทบจะแพ็กกันไม่ทันอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบครับท่านอันนี้ก็ฉาบอย่างหนานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหนาจะเท่าหน้าใครหรือเปล่าไม่แน่ใจส่วนอันนี้ก็ลูกหยีกวนเท่ากันส่วนอันนี้เป็นลูกพรุนครับท่านอ่าก็ขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมถ้าจำราคาผิดขออภัยด้วยเพราะว่าผมต้องรีบในการแถลงข่าวค่าส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ส่วนอันนี้ประยุทธ์ห่วงปัญหาการแจ้งเตือนประชาชนแนะเตรียมแผนไว้ด้วยหากเกิดปัญหาน้ำท่วมบอกให้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์เตือนประชาชนโอ้ยมึงคิดได้แค่นี้เลยโอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมวะเออน่าจะใช่ว่ะแต่ว่าน่าจะใช่นะไม่มีในข่าวนะครับแต่ว่านี่เป็นความรู้สึกของป้าผัวลุงข้างบ้านอ่าแล้วก็บอกว่าแล้วก็คุยโวเคยใช้แล้วได้ผลเมื่อปีห้าสี่นะครับท่านผู้ชมปีห้าสี่นั้นก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสรุปไปสรุปมา Let it be ข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้มีปัญหาคาราคาซังหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านเสื้อแดงขอนแก่นเนี่ยรอรับประยุทธ์ครับท่านแล้วก็จัดรถไฮปาร์คชูป้ายตะเพิดลั่นมาหาเสียงไม่ได้มาช่วยแก้น้ำท่วมอุ้ยแบบนี้จะหาว่าประยุทธ์ของผมนั้นมาสร้างภาพใช่หรือไม่ถ้าใช่นั้นมันก็จะดีหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ว่าวลีเดิมๆนั้นก็จำได้นะก็เดิมผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุจนกแก้วนกขุนทองกันเลยทีเดียวสวัสดีพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวก็จะสั่งให้ภาครัฐนะดูแลไปอย่างโน้นนะอ่าเดี๋ยวเราคนไทยเราก็ต้องช่วยกันนะเดี๋ยวน้ำลดก็จะดีขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ยังมีคำว่านะจ๊ะอีกด้วยเมื่อกี้อุ้ยเกือบไปแล้วนะครับถามเกือบอะไรเมื่อกี้เกือบจะพูดว่าสอใส่เกือกแล้วนะแล้วก่อนที่จะมีคำว่านะจ๊ะนั้นก็ต้องอดทนกันต่อไปครับท่านลาดไม่ไปไล่ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมลอยตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเอาส่วนอันนี้เจออีกแล้วข่าวซวยประจำวันครับท่านถามอะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอเน็ตโหลดอยู่ทำไมมันช้าอย่างนี้โดยประยุทธ์บอกรักประชาชนอีกแล้วโอ้ไม่รู้ว่าเป็นที่ต้องการหรือเปล่านะครับท่านโดยบอกรักทุกคนเว้ยเฮ้ยโดยตู่ขอประชาชนเชื่อมั่นรัฐบาลจะดูแลชี้รักสามัคคีจะช่วยคลี่คลายโดยถ้าเกิดสมมติรักสามัคคีนี้ฝนตกลงมานี่มันก็จะยังท่วมอยู่เหมือนเดิมเว้ยเฮ้ยตู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือเปล่านะเนี่ยใครมาพูดแบบนี้ผมจะไม่ยอมนะเตือนไว้ก่อน เอออันนี้เรื่องจริงหรือจะไม่จริงนั้นไม่แน่ใจบอกรักทุกคนโอยอืมชาวบ้านก็บอกว่าไปบอกรักคนอื่นดีกว่าว่าประชาชนไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่แต่ก็ต้องไอ้นั่นเป็นธรรมนะเนี่ยโดยสลิ่มลอดช่องอาจจะชอบนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้แม่ให้ไปตลาดสดถามไปซื้ออะไรจ้าไปซื้อไก่ครับท่านเอามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะก็เห็นร้านหนึ่งร้านเอ๊ะทำไมคนต่อแถวกันเยอะไว้เราก็เลยไปต่อแถวด้วยเว้ยเฮ้ยสรุปคือขายวิทยุนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะกลายเป็นวิทยุหรือเปล่าจากสถานีวิทยุกระจายเสียงนั้นอาจจะกลายเป็นสถานีวิทยุหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเออก็ชื่นชมประยุทธ์อย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็เป็นที่ไม่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมข่าวแบบนี้นั้นถ้าเกิดเทียบในเกรดข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวขยะหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดอย่างนั้นมันไม่ค่อยมี แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอ้สีโผล่มาอีกแล้วครับท่านโดยว่าใครเหรอศรีสุวรรณโพสต์อ้างศึกษาน้ำท่วมกว่าสองปีวันนี้จมบาดาลอีกครั้งเออแล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ผู้ว่าเก่งมากเลยเก่งโคตรในการสร้างภาพหลังน้ำท่วมกรุงเทพอะไรประมาณนี้เราก็อย่าไปให้แสงกับคนผันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมคนผันนี้นี่ยิ่งอยู่ยิ่งชองดองไม่หยุดยั้งครับท่านโดยตอนนี้โซเชียลต่างๆนานาแนะให้รณรงค์เลิกให้สื่อไอ้ให้สื่อเนี่ยเลิกป้อนแสงให้สีนี้ได้สักทีแล้วก็สงสัยทำไมสื่อยังให้ค่ากับคนแบบนี้จังนะครับท่านผู้ชมโดยลงรณรงค์ให้สื่อเลิกป้อนแสงให้สีได้แล้วแล้วก็ทำไมสื่อยังให้ค่ากับคนแบบนี้จังครับก็เป็นสิ่งที่ประชาชนถามมานะครับท่านผู้ชมแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆนายกทรานซิสเตอร์ตอนนี้นั้นอาจจะทำให้นายเสรีวงษ์มณฑานักวิชาการ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแก่พ่อกินข้าวเฒ่าพ่ออยู่นานหรือเปล่านั้นไม่ได้เกี่ยวนะนั้นเป็นคำพังเพยสมัยโบราณมันมีอะไรโดยอันนี้ไม่รู้ว่าหวดใครนะครับหรือว่าจะเข้าตัวนั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยมาเป็นชุดไว้เฮ้ยนายเสรีวงษ์มณฑาหวดฝั่งตรงข้ามลุงตู่เนี่ยโอ้ยแม่ขอประธานท่านประธานทำไมขอถอนคำพูดอย่างด่วนเลยโดยเสรีหวดฝั่งตรงข้ามประยุทธ์เป็นทาสซาตานอะไรสักอย่างพายเรือให้โจรนั่งจึงไอ้นั้นหอนไม่รู้เหนื่อยไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือยังนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมสังเกตมานี้รู้สึกว่านายเสรีนี่ก็จะโพสต์ทุกวันนะครับท่านแล้วก็พายเรือให้โจรนั่งนี่ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะเนี่ยโดยจะหมายถึงคนอื่นหรือว่าจะหมายถึงเออมันเองหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ได้มีคำถามว่าเนี่ยพวกพายเรือให้โจรนั่งจึงไอ้นั้นไม่เลิกนะเนี่ยไม่หุบปากสักทีไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือยังก็ก็ต้องขอตั้งคำถามกลับไปว่าเฮ้ยเสรีมึงหัดเหนื่อยเป็นซะบ้างหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ยังไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆถามว่าไม่รู้จักเหนื่อยจากเหนื่อยกันบ้างหรือเออก็ข้ามผ่านมันไปก่อนโดยนายเสรีให้เหตุผลว่าเนี่ยประยุทธ์ได้อยู่ต่อนั้นเนี่ยมันจะมีผลงานมากมายอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวส่งผลให้ฝั่งตรงข้ามนั้นอาจจะต้องสะเทือนนะถามสะเทือนยังไงวะอยู่ได้ไม่กี่ปีแล้วก็จะหมดอายุแล้วนั่นเนี่ยบอกว่ายิ่งประยุทธ์อยู่นี่ยิ่งจะมีผลงานนะครับท่านผู้ชมเราก็งงโอ้โห อยู่มาได้ขนาดนี้ก็บุญโขแล้วนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านโดยเออตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นบางคนนั้นเนี่ยทำให้ผมสะเทือนใจบ้างก็บอกนายกเถื่อนไอ้เราก็บอกอย่าไปเรียกแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะดีไหมหรือจะไม่ดีนะไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ฉายาใหม่มาแล้วครับท่านโดยตู่ทรานซิสเตอร์นะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงก็วิ่งมาบอกที่จริงนั้นเป็นนายกทรานซิสเตอร์แต่ป้าบอกว่าไอ้ตู่ทรานซิสเตอร์ผมก็บอกว่าป้าจะเย็นๆไว้ก่อนนะแล้วก็ป้าก็ถามน้องนัทถามมีอะไรป้าอยากจะได้ธานินสักเครื่องไหมเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะงงว่าธานินคือใครคืออะไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ธานินไกรวิเชียรแต่อย่างใดครับท่านแต่ว่าเป็นวิทยุนะครับยี่ห้อธานินโดยสมัยที่ถ้าเกิดเป็นหนังในละครนั้นก็จะมีไอ้ค้าวกับทองกวาวครับท่านขี่ควายกลางทุ่งนานะครับท่านผู้ชมแล้วมันยังไงก็จะมีวิทยุธานินนี่แหละนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านสำหรับข่าวแบบนี้โอ้โห ที่สาเหตุข้ามไม่ไปนี้เอ้ยก้าวข้ามข่าวนี้ไม่พ้นนี้เพราะตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวปลอมครับท่านก็ไม่ที่ทุเรศสิ้นดีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเตรียมจะมาอีกแล้วหรือไม่ไม่แน่ใจอุตุนิยมวิทยาเผย สี่ถึงเก้า ตุลาคมกทมปริมณฑลฝนยังหนักหลังวันที่สิบลมจะเปลี่ยนทิศแล้วก็เป็นสัญญาณเข้าฤดูหนาวโดยฤดูหนาวปีนี้นี่น่าจะหนาวมากกว่าปีก่อนๆนะครับท่านผู้ชมสาเหตุก็คือน้ำท่วมไม่หยุดยั้งครับท่านยิ่งน้ำมากเท่าไหร่นั้นมันก็น่าจะหนาวมากกว่าเดิมก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งถามใครจ้าโดยมีบุคคลท่านหนึ่งเว้ยเฮ้ยขับรถมาจอดนะเนี่ยบทเรียนพวกจอดไม่สนช่องเจอเขียนป้ายทิ้งหน้ารถสุดแรงโดยจอดรถไม่สนเผื่อชาวบ้านชาวช่องไม่ดูสี่ไม่ดูแปดนะครับเจอจดหมายน้อยเหน็บหน้ารถบอกชัดจอดรถแบบนี้ไปขายรถแล้วก็ไปซื้อควายขี่แทนเถอะทำชาวเน็ตลุมสับนะเนี่ยนิสัยแบบนี้สมควรโดนทำคนอื่นเดือดร้อนไม่คิดสนใจอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าติดตามนะครับชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยขายรถเถอะแบบนี้ถ้าเกิดทำได้แค่นี้นั้นโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะให้ไปขายรถแล้วก็ให้ไปซื้อกระบือนะครับท่านผู้ชมโอ้ต้องใช้ภาษาสุภาพหน่อยแต่ถ้าเกิดสุภาพกว่านั้นล่ะต้องเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ขี่ควายกันเลยทีเดียวก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดไม่หย่อนตอนนี้ครับท่านส่วนตอนนี้ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ท่านทั้งหลายที่ประสบปัญหาน้ำท่วมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะจังหวัดอยุธยานั้นไม่รู้ว่ากองเชียร์ประยุทธ์นั้นจะดีใจอีกหรือไม่ตอนนี้สำหรับป้าคนหนึ่งนะเนี่ยที่บอกว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลชนะอย่างงู้นชนะอย่างนี้นั้นเดี๋ยวมันจะกินอะไรโชว์สักอย่างให้ดูสุดท้ายก็ยังไม่ได้กระแดกไอ้นั้นเข้าปากนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็งงไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้สลิ่มลอดช่องออกมาดิ้นแล้วครับท่านโดยยังไงต่อทีนี้ถามหาสามนิ้วทำไมเงียบอ่าโดยสลิ่มลอดช่องมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอกทำไมเงียบไหนบอกการเมืองดีฝนตกก็ฝนตกแป๊บเดียวทั้งเมืองไม่เป็นอัมพาอัมพาตโอ้ยขออภัยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสลิ่มก็ออกมาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นั้นเป็นวินาทีทองของสลิ่มลอดช่องครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติเรื่องของศรีสุวรรณนี้เราต้องจับสังเกตนะครับท่านผู้ชมโดยศรีสุวรรณนี่มันอาจจะเจ็บใจถามตรงไหนจ๊ะตรงที่ว่าโพสต์อย่างงู้นโพสต์อย่างนี้แต่ว่าไม่ได้รับความสนใจจากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมท่านคงมองเหมือนกับว่าเป็นหมาเยี่ยวรถอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมนั้นถ้าผมเป็นผู้ว่าชัชชาติผมก็จะไม่ตอบโต้คนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่อยากเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันก็แนะให้สื่อมวลชนนี้เลิกทำข่าวไอ้หอกนี้สักทีนะเนี่ยนี่เป็นเสียงเรียกร้องจากประชาชนในคอมเมนต์ที่ผมได้ไปอ่านข่าวมาก็มีการบอกสร้างภาพอย่างงู้นสร้างภาพอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าไปหนักหัวหัวอะไรสักอย่างมันหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้จตุพรพรหมพันธ์ได้จัดม็อบหลังจากที่ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมบอกว่าใครลงถนนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องแจ้งจับให้หมดเลยอ่าจตุพรพรหมพันธ์ก็บอกว่าไม่รู้ว่าถนน สร้างหรือเปล่านะถ้าเกิดสมมติพ่อมันสร้างก็ต้องตั้งชื่อว่าถนนพ่อศรีสุวรรณผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้แต่อันนี้ไม่ต้องปองดองแล้วเว้ยเฮ้ยโดยมติชนส่งเข้าประกวดสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์แต่ว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เติมให้โดยศิโรตม์โพสต์ข่าวศัลยาไหว้ขอโทษสสเจี๊ยบอมรัตน์เผยคิดฟ้องคนหมิ่นประมาทดัดหลังพฤติกรรมด่าเอาสนุกครับท่านโดยอาจารย์ศิโรตม์ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับท่านผู้ชม ถึงนางอะไรใครสักคนแล้วว่าเนี่ยศัลยาใครเหมือนกันก็ไม่รู้ก้มหน้าพนมมือกราบไหว้เอ้ไม่ใช่ก้มหน้าพนมมือไหว้สสเจี๊ยบอมรัตน์ต่อหน้าศาลอาญาหลังโดนคดีหมิ่นประมาทส่วนด้านสสเจี๊ยบเมตตารับไหว้ไม่เอาค่าเสียหายทางแพ่งต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยเบื้องหลังคดีนี้ย้อนไปเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมนางศัลยาอะไรสักอย่างนี้ผู้เขียนละครบุพเพสันนิวาสดอกไม้สีทองและอื่นๆโพสต์ข่าวจากสื่อสลิ่มช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมช่องไหนก็ไม่รู้เหมือนกันและเอามารูปเอ้ยไม่ใช่และอมรัตน์และเอาสสรูปสสเจี๊ยบอมรัตน์พร้อมกับแคปชั่นเขียนข้อความว่าคุณทั้งอะไรสักอย่างหนึ่งโบ้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ละอะไรสุดๆจริงๆเลยนี้ผมก็ไม่รู้ว่าละอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามาละไปเอออืม หมดคำจะพูดสำหรับข่าวนี้จริงๆด้านสสเจี๊ยบเป็นอย่างไรบ้างก็ประกาศปาชัยนะเอ้ยไม่ใช่ประกาศชัยชนะครับท่านมีหรือยังไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาหากชนะก็จะเอาเงินไปให้โรงพยาบาลเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์สุดท้ายวันนี้นี่เลยครับท่านสสเจี๊ยบโพสต์ภายหลังศาลอาญาพิจารณาคดีระบุนางศัลยาอะไรสักอย่างนี้ยกมือไหว้ขอโทษต่อหน้าศาลจากปมหมิ่นประมาทลงข้อความขอโทษในหนังสือพิมพ์สามฉบับและโพสต์ข้อความขอโทษใน Facebook ต่อเนื่องห้าวันโดยสสเจี๊ยบระบุว่าไม่ติดใจแล้วก็ถอนคดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคดีนี้เป็นบทเรียนของคนที่ชอบโพสต์ข้อความต่างๆนานานี้ก็เป็นที่น่าจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยอาจารย์ศิโรตม์เองก็ได้บอกว่าเนี่ยผมเองก็เริ่มที่จะคิดดำเนินคดีกับคนที่โพสต์ดูหมิ่นหรืออะไรต่างๆช่วงนี้เหมือนกันบางเรื่องเอาหลักฐานให้กับฝ่ายกฎหมายดูแล้วองค์ประกอบโดยรวมครบถ้วนชัดเจนจะได้ให้บทเรียนกับคนที่มีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ไม่เลิกสักทีอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสเสียเอ้ไม่ใช่ <laughs> สเสียไปซะแล้วไว้กูสสเจี๊ยบอมรัตน์โชติบมิตรกุลแล้วก็อาจารย์ศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์โดยก็มีบางคนแล้วเนี่ยมาแขวะผมถามแขวะเรื่องอะไรแบเห็นไหมเนี่ยจัดรายการไม่เห็นยอดวิวสู้อาจารย์ศิโรตม์ได้เลยโอ้โหอันนั้นเขาอายุ รุ่นพ่อผมแล้วนะครับท่านผู้ชมห่างกันสามสิบกว่าปีนั้นจะไปเทียบก็คงไม่ไหวครับท่านคนละชั้นกันเลยทีเดียวถามว่าเขาใช่ไหมบอกไม่ใช่ว่าเป็นตัวผมครับท่านก็ต้องขออภัยมาด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบหรือว่าจะชอบนั้นก็ต้องขอบคุณไม่ชอบก็ let let it be ครับมันไปก่อนครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสลิ่มลอดช่องตอนนี้นั้นรีบไปแห่ซื้อวิทยุกันโดยด่วนเลยเว้ยเฮ้ยอาจจะเป็นแบบธานินหรือว่าจะยี่ห้ออื่นนั้น let it be ข้ามผ่านมันไปนะครับท่านผู้ชมเอามาใช้ฟังเวลาน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาวันแรกก็ บรรเจิดเลยส่งผลให้พลเอกประวิตรนั้นดูดียิ่งกว่าเดิมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือของจริงแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม